เองถูกรางวัลให้เขียนชื่อนามสกุลของท่านลงด้านหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล พอเดินทางไปถึงห้องจ่ายรางวัลให้ท่านติดต่อที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์เพื่อตรวจสอบสลากเบื้องต้นและขอรับบัตรคิว จากนั้นเมื่อถึงคิวของท่านก็นำสลากที่ถูกรางวัลพร้อมกับบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยื่นกับเจ้าหน้าที่ประจำเคาน์เตอร์บริการ เจ้าหน้าที่จะเสียบบัตรเข้ากับเครื่องอ่านข้อมูลของท่านก็จะปรากฏขึ้นบนหน้าจอทันที กรณีที่ไม่มีบัตรประชาชนนะครับสามารถนำบัตรที่ทางราชการออกให้มาใช้แสดงแทนได้ ต่อมาเจ้าหน้าที่จะบันทึกข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล พิมพ์ใบรับเงินรางวัลและคิดเงินอากรสแตมป์ภาษี นับและตรวจสอบความถูกต้องของสลากทุกฉบับด้วยเครื่องแบ็คไลท์เรียบร้อยแล้วก็จะนำตัวสลากเย็บติดกับรายงานสรุปสลากตรวจก่อนจ่ายแล้วก็บันทึกการจ่ายเงินรางวัลครับ มาถึงขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการรับเงินรางวัลโดยท่านต้องชำระค่าอากรสแตมป์ภาษีและลงลายมือชื่อผู้รับเงินบนใบรับเงินรางวัลซึ่งการจ่ายเงินรางวัลจะแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันนะครับก็คือถ้าท่านถูกรางวัลตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทถึง สองหมื่น บาทท่านจะได้รับเงินรางวัลเป็นเงินสดแต่ถ้าถูกรางวัลมากกว่า สองหมื่น บาทขึ้นไปทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะจ่ายเงินรางวัลเป็นเช็ค เมื่อได้รับเงินรางวัลแล้วก็ควรตรวจนับเงินสดหรือจำนวนเงินและข้อมูลที่ระบุบนเช็คให้ถูกต้องครบถ้วนก่อนออกจากเคาน์เตอร์เพื่อเป็นการป้องกันการผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ